สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรีวิวงานธงญี่ปุ่นที่ลูกค้าได้สั่งผลิตไว้นะคะ งานธงญี่ปุ่นที่นำมารีวิวในวันนี้จะมีขนาด 60 คูณ 190 เซนติเมตรค่ะ ชนิดผ้าที่นำมาผลิตก็คือผ้าล่มค่ะ เป็นลักษณะการพิมพ์ 1 ด้านนะคะ สีจะทะลุด้านหลังประมาณ 90% ค่ะ แต่ว่าตัวอักษรจะมองกลับด้านเหมือนเรามองในกระจกค่ะ ธงญี่ปุ่นนี้จะตัดเย็บแบบติดตีนตุ๊กแก ซึ่งตีนตุ๊กแกค่ะจะสามารถปลดหรือถอดได้ง่าย ติดตั้งได้ง่ายนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ เนื้อผ้าล่มที่นำมาผลิตงานธงญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ จะพิ้วสะบัดได้ดีกว่างานไวนิล การพิ้วสะบัดของธงนั้นจะเป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ธงญี่ปุ่นจะนิยมนำมาใช้เป็นสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ นิยมนำมาติดตั้งหน้าร้าน ออกบูธ ออกอีเวนต์ สามารถใช้งานได้ทั้ง indoor และ outdoor ค่ะ สนใจสั่งซื้อสั่งทำสามารถติดต่อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ